ไม่ต้องห่อไม่ต้องพับก็ได้เกี๊ยวเต็มคำนุ่มฉ่ำหอมงา
เกี๊ยวถ้วยนึ่ง
มาดูวัตถุดิบครับ
หมูสับ
300 กรัมครับ เครื่องพร้อมแล้วนะครับ ตอนแรกเราจะทำน้ำซุปก่อนนะครับ วันนี้ใช้น้ำซุปรสหมูที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับ กรณีที่ไม่มีซุปน้ำรสหมูนะครับ ใช้ผงปรุงรสแทนได้ครับ หรือว่าจะคนอก้อนก็ได้ครับ ต่อมาก็จะนำหมูบดมาหมักเครื่องแล้วครับนำหมูบดลงชามใบโตๆนะครับ เครื่องที่เตรียมไว้ครับซีอิ๊วขาวใส่ลงไปก่อนเพื่อนครับ 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมจีนนะครับ ช้อนครึ่งครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยต้นหอมครับ 4 ต้นหั่นละเอียดนะครับ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ ไม่สะดวกแค่น้ำมันงาก็น้ำมันพืชได้ครับ ตามด้วยพริกไทยครับ ตามชอบครับใส่ไปเลยครับ พอใส่เครื่องครบแล้วนะครับ ก็ ผสมคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันครับ พอคลุกเข้าได้ที่แล้วนะครับ น้ำซุปนะครับ ที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ 200 มิลลิลิตร ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้หมักนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เตรียมนึ่งครับ หมูที่ผสมกับเครื่องลงใส่ถ้วยแล้วครับ จะนำแผ่นเกี๊ยวรองก้นถ้วยก่อนครับ ชั้นที่2แล้วครับจำนวนชั้นก็อยู่ที่ความชอบนะครับ กี่ชั้นก็ได้ครับ วันนี้ทำ3ชั้นครับ ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ 300 กรัมได้3ถ้วย ติดเตาตั้งหม้อเติมน้ำครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ นึ่งเลยครับ ปิดฝาไว้ครับ ตั้งเวลาครับ 20-25 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันครับ ระหว่างรอ เกี๊ยวถ้วยนึ่งสุกนะครับ ก็จะทำน้ำจิ้มครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะน้ำมันพืชใส่ลงไปครับ กระเทียม 2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปครับ ขิง 1 ช้อนโต๊ะ สมุนไพรล้วนๆครับ พอน้ำมันร้อนก็ ผัดให้มีกลิ่นหอมครับ ซีอิ๊วขาวก็ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำนี้ครึ่งช้อนพอครับ แต่งสีให้ น้ำจิ้มน่ากินนะครับพริกป่นอยู่ที่ความชอบครับ วันนี้เติม 1 ช้อนชา ความหวานวันนี้ใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนชาครับ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคืองาขาวครับคั่วเรียบร้อยแล้วครับ 1-2 ช้อนโต๊ะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เวลาที่ตั้งไว้ 25 นาทีนะครับ ก็ครบแล้วครับ หอมเครื่องนะครับตอนนี้เกี๊ยวถ้วยหนึ่งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นุ่มฉ่ำเต็มคำนะครับ แบบนี้ใครจะอดใจไหว ก่อนลานะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ